เอาเลยผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเช่นเคยนะครับผมนะครับใครแบบว่าเบื่อหรือยังนะครับไม่รู้ว่าทุกคนจะเบื่อหรือเปล่านะครับผมก็ใครที่อยากให้พี่เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยนะครับโอเคครับทุกคนไอ้เหี้ยรถอะไรวะเนี่ยรถเหมือนแบบตั๊กแตนทอด <laughs> ไม่ใช่โซนิกด้วยนะอันนี้คือรถรุ่นอะไรวะ แม่งเท่ว่ะทุกคนนะครับนะแม่งเฟี้ยวจัดเลยนะครับ นะผมวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเล่นกระบะซิ่งนะครับผมน้องๆนะครับผมเซิร์ฟนี้รู้สึกว่าคนแบบค่อนข้างเริ่มเยอะแล้วนะครับ <laughs> กระบะอะไรเนี่ย นะครับวันนี้พี่ก็จะมาเนี่ยครับผมเล่นเป็นแนวแบบว่าคอกนะครับผมนะครับคอกขนอะไรนี่โอ้โหอย่างเท่นะครับน้องๆคันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นคันสีส้มหรือสีแดงวะสีส้มแหละทุกคนนะกูเห็นสีส้มไงเฮ้ยใครมัน spawn รถมาทับอยู่เนี่ยนะครับผมวันนี้ก็เป็นเหมือนเป็น D-Max นะครับหน้า Stealth หรือเปล่านะครับน่าจะใช่หรือเปล่านะประมาณนั้นนะทุกคนนะครับนี่มี125ด้วยนะครับ ว่ะเท่ว่ะทุกคนนะครับวันนี้ก็จะเป็นแบบว่าขนอะไรนะครับขนยางนะครับล้อแม็กแล้วก็ขนแบบว่าอะไหล่รถนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลองกันว่าคันนี้เป็นแรงหรือเปล่านะครับน้องๆไปครับมาลองกันเลยนะครับแล้วแม่งรถติดอะไรวะ <laughs> เฮ้ยมันติดอะไรอ่ะหูแบบแค่นี้ก็ติดเดี๋ยววะโอ้เกินไป นะครับตอนนี้ก็คือรถติดโอ้ยขอโทษ <laughs> ขอบคุณ นะครับขอบคุณที่ไปชนนะครับอีบ้าเอ้ยนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่กับ D-Max นะครับผมนะครับตอนเดียวนะครับ D-Max คอกซิ่งนั่นเองครับ นี่โอ้โห เขาไปแข่งกันตรงไหนกันวะเดี๋ยวเราตรงไปตรงนี้ก็ได้วะทุกคน นะครับเฮ้ยทุกคนรู้สึกว่ามีแมปอัปเดตใหม่ครับโอ้โหไม่ได้เข้านานดูดิ นะครับ อัปเดตใหม่เฉยเลยเอาพี่ชนได้ไงวะเนี่ยแข่งเป้าไอ้ดู เอ๊ะโอ้ไม่สู้อะครับแบบไม่มีใครกล้าสู้ผมเลยนะ เฮ้ยดูดินะครับผมรู้สึกว่าจะมีการอัปเดตแมปใหม่อะทุกคนเยสมีแบบว่าต้นไม้นะมันโคตรเท่นะครับผม เฮ้ย โหนะครับไม่ได้เข้านานนะอัปเดตใหม่อีกแล้วนี่แล้วอะไรวะกลมๆเลยโอ้ยโหแม่งชนกูกระเด็นเลยรถมอไซค์ไม่เป็นไรนะครับรถผมเนี่ยกระเด็นนี่ครับนี่มีการแบบเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะ นี่ไฟฉุกเฉินไปเลยนี่อย่างเฟี้ยวนะครับ ขึ้นไปโอ้โหแบบทางแค่นี้ นะครับรู้สึกว่าข้างหน้าคืออะไรไม่รู้ครับอ๋อเป็น CHDM นะครับเป็นเหมือนเป็นแบบว่าจุดเช็คอินประมาณนั้นนะครับหรือว่าบอลลูนมันเนี่ย น่าจะเป็นแบบจุดเช็คอินหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับผมวันนี้ก็มีแบบว่าต้นไม้นะครับผมแบบโหมีตรงมีตึกอะไร เพิ่มมาโอ้ย โหรู้สึกว่าการขี่รถนี้ค่อนข้างยากนะครับคันนี้จะแบบว่าแบบ นะบังคับยากนิดนึงนะครับผม นี่ฮะโอ้โหอันนี้ก็แบบมีการอัปเดตนะครับผมรู้สึกว่าข้างหน้าตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมเนาะไม่มีอะไรนะครับผมเพราะมีต้นไม้เพิ่มมา ไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรเพิ่มบ้างนะครับ <laughs> โอ้รถแม่งคำบังคับยากเกินโอเคมาเรามุมมองมาถนนนี้ดีกว่านะครับนี่ครับโอ้โหนี่คือการบังคับรถนะครับแม่งบังคับโคตรยากนะครับผมไม่รู้ว่ามีอัปเดตตรงไหนบ้างทุกคน ครับเดี๋ยวต้องไปหารถแข่งนะตอนนี้ไม่รู้แม่งไปไหนกันหมดครับอันนี้น่าเป็นแบบแนวแบบโรงจอดรถนะครับผมที่จอดรถตรงนี้นะ จะเป็นแบบจุด checkpoint ครับตรงนี้นะ เช็คอินนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ยาวไปดีกว่านะไปหาแบบรถแข่งนะครับผมไม่รู้ว่า map มีอัปเดตอะไรบ้างนะใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากเล่นเกมกับพี่โอ้ยคว่ำ โอ้ยโหอะไรโอ้ยเกินไปโอ้โหลงแม่งเลยโอเคครับใครที่อยากเล่นเกมกับพี่นะผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะสร้างเซิร์ฟเวอร์ Discord มานะครับ เฮ้ยมีบาซิ่งมาว่ะทุกคนเฮ้ยมาดินะครับแม่งแข่งแม่งเลยครับ ต่อให้ก่อนนะครับคือแบบพี่แบบแรงเกินมันทุกของให้ด้วยนะครับคือแบบอ่อนให้เนี่ยนะครับไปครับ เจสมาว่ะโอ้โหยังแรงครับผมตัวนี้เป็นไงโอ้โหไปตามไม่ทันนะครับ อ่อนเกิน โหยาว <laughs> หายเลยเหรอครับเดี๋ยวเราอ่อนให้เขาดีกว่าทุกคนที่มันหายไปเลยว่ะแบบไม่แข่งต่อเลยหรือไงโอ้โหตายสิ ครับกลับไปดีกว่าครับแม่งไม่รู้แม่งไปหรือยังครับแบบยิ่งไม่มีเพื่อนแข่งอยู่นะ ไปครับ นะครับยังไม่รู้เลยว่าคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่นะน้องๆนะครับ เฮ้ยรู้สึกว่าข้างหน้าจะมี รถอะไรก็ไม่รู้นะครับผม เฮ้ยคอกซิ่งนี่หว่าเอ้ยเหมือนกันเลย เอ้า โห แม่งเสียหลักเฉยเลยครับกำลังแบบได้รอบมานะ นี่ครับผมโอ้โหยังเท่นะครับ ไปถอยไปครับ นี่อัปเดตแมปใหม่เอ้าเตลิด นะครับแบบอยากแข่งอะครับน้องๆโอ้โหเคอร์ซี่ เคอรี่ซิ่งไอคือเคอรี่นี่แรงจริงนะครับนี่เป็นไง นี่ครับเดี๋ยวลองถ่ายรูปดูก่อนครับผู้อย่างเท่นะครับผม เท่เกินโอ้โหทุกคนดูดิว่าไฟเหลืองนะครับ นี่ครับอันนี้คือรถของเราโอ้ย เคยเอาจากไหนวะด่ะ นี่ครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหารถแข่งกันต่อเดี๋ยวเฮ้ย คอกซิ่งมาอีกแล้วโอ้โห เสียหลักว่ะ นะครับเราต้องลองแข่งว่ะไปต่อให้ก่อนเลยเราต้องลองแบบ อ่อนให้นะครับผม เดี๋ยวรอชะลอก่อนนะทุกคนให้เขาตามมานะครับ คือแบบพอดีรถพี่แรงเกินนะเดี๋ยวจะเบรกก่อนทุกคน มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มาดิมันมาแล้วทุกคน โอ้ยจะทันหรือเปล่า นะครับตอนนี้คือดูสูตรเรามา <laughs> มอไซค์นี่หลบกันระนาวเลยอะ โอ้โห ไปแล้วครับ นี่ครับโอ้โหชนชนชนหรือเปล่าโอ้โห ได้อยู่อะทุกคนนะครับแข่งอีกเปล่าน้องๆพอดีอยากแก้ตัวหรือเปล่ามาดิ นะครับถอยหลังก่อนนี่มาดิครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เฮ้ยมุมนี้สวยว่ะขอถ่ายรูปก่อนละกัน อุ้ยอย่างเท่ครับเอากดปิดเริ่มก็เริ่มไปเลยละกันโอ้โหไปครับ เฮ้ยอันนี้คือต่อให้ก่อนนะน้องๆต่อให้ก่อนนะครับ ครับดูตูดไปครับตอนนี้โอ้โหรถเราแรงอยู่แล้วณจุดนี้ <laughs> ซ้อน รถถึงจะซ้อนกันเลย อุ้ยนำมาแล้วโอ้โหมันเสียหลักด้วยนะทุกคนโอ้โหจบแล้วนะครับ เอ้โอ้โห คือแบบเราชนะนะครับน้องๆชนะใสๆเลยอ่ะ เอาแล้วผมทุกคนนี่ครับผมโอ้โหถอยหลังแม่งเลย <laughs> อุ้ยแบบถอยหลังง่ายเกินแบบว่าหมุนเป็นบีเบตเลยครับ ไปครับผมเดี๋ยวเรามาลองความเร็วรถกันดีกว่านะทุกคนนะครับเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่ครับ ไม่รู้ว่าไอ้พวกแก๊งกระบะซิ่งเมื่อกี้ไปไหนแล้วหรือยังนะครับแซงไปแล้ว โอ้ยโอ้โหเสียหลักนะครับแบบมันบังคับยากนะครับ <laughs> นี่มันเสียหลัก ต่อเฉยเลยเอาติดด้วยฮะทุกคน เอาแล้วไง นะครับรถติดนะครับทุกคนถนนคือแบบว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ฝ่ายรถติดครับเบิร์นล้อมาครับ <laughs> โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาลองรถกันดีกว่านะครับแม่งไปไหนกันหมดวะเนี่ย โอ้น่าจะไม่มีคนนะครับตรงนี้น่าจะมีคนหรือเปล่าวะโอเคครับโอ้โหแม่งมึนหัว แม่งหมุนเร็วเกินโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลองรถกันดีกว่านะครับผมไป ครับจะวิ่งได้เท่าไหร่ครับมาดูว่าคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวซัดยาวไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวนี้120แล้วนะครับ120แล้วนะครับ นะครับผม103นะครับ104ครับทุกคน โอ้ยมาว่ะมาว่ะ นะครับ105นะครับ105แล้วว่ะ มาดูว่าคันนี้จะวิ่งได้อะไรนะผมมันน่าจะประมาณแบบ105 106หรือเปล่า ตอนนี้แบบ158 59ครับ60แล้วเว้ย ดูว่าจะถึง107หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราลองแบบซัดยาวๆไปเลยแล้วกันนะครับ นี่โอ้โห ไปแล้วนะครับผม164 165แล้วนะครับ ดูว่าไหลนี่มันจะเท่าไหร่นะทุกคน โอ้โหนี่ครับโอ้โหสภาพแวดล้อมยังสวยงาม นะครับก็ใครที่อยากให้เล่นเกมกับพี่สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะน้องๆเดี๋ยวผม166นะครับ เฮ้ย167แล้วทุกคน มาดูว่าจะถึง170หรือเปล่านะครับ ผมว่าถึงไหมผมว่าถ้าไหลๆเรื่อยๆน่าจะถึงนะครับแต่รู้สึกว่าถนนไปแล้วนะครับ <laughs> สุดก่อนโอ้จบเลย นะครับผมว่าประมาณ167นะครับทุกคนคันนี้นะครับผม นี่ครับโหย ไปครับ เอาละครับผมตอนนี้รู้สึกว่าตอนคืนนี่รถเป็นสีแดงสรุปมันเป็นสีส้มหรือสีแดงวะเนี่ยเดี๋ยวเป็นสีแดงเฉยเลยดูดิ โหดูครับรถเป็นสีแดงได้ไงวะเนี่ยนะผมโอเคครับผมทุกคนก็ใครที่อยากให้พี่ทำอะไรครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมนะครับก็เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอ้ยทุเสียหลักกันละ โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ see you again next time ครับบ๊ายบายจุ๊บๆบ๊ายบาย